เมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2566 พาณิภัควงศ์วัฒนกิจหรือเทนนิสจอมเตะแชมป์โลกและแชมป์โอลิมปิกของไทย สลัดชุดเทควันโดมาสวมชุดไทยแบบจัดเต็มทั้งชุด ทั้งหน้าผมพร้อมถ่ายรูปหน้า โดยมีวัดอรุณราชวราราม ราชวรวิหาร สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังระดับโลกของกรุงเทพมหานคร เป็นฉากหลัง ซึ่งหลังภาพชุดดังกล่าวถูกโพสต์ลง Facebook รวมถึงอินสตาแกรมและเพจทางการของตนเองไป บรรดาแฟนคลับและแฟนกีฬาแห่กดไลค์และแชร์เป็นจำนวนมากค่ะ โดยเทนนิสค่ะเพิ่งจะคว้าแชมป์เทควันโดเวิลด์กรังด์ปรีซ์ไฟนอล 2023 ที่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษ ซึ่งนับว่าเป็นแชมป์ส่งท้ายปี 2023 และเป็นแชมป์ที่ 6 ของปีนี้ โดยน้องเทนนิสค่ะได้โพสต์รูปตนเองในภาพชุดไทยแบบจัดเต็ม ลงสื่อสังคมออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆ พร้อมข้อความสั้นๆว่าร้อยคนทักข้าก็รักแต่อเจ้า ซึ่งปีนี้ค่ะเทนนิสคว้าแชมป์ไปทั้งสิ้น 6 รายการ ไม่มีโปรแกรมลงสนามในปี 2023 แล้ว โดยจะกลับมาแข่งขันอีกครั้งในปี 2024 ซึ่งสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยกำลังหารือเพื่อวางแผนส่งเจ้าตัวลงแข่งขันอุ่นเครื่องเพื่อให้พร้อมที่สุดสำหรับการลงลุ้นเหรียญทองโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ในช่วงกลางปีดังกล่าว ซึ่งทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวค่ะจะเป็นการลงรับใช้ชาติแมตช์สุดท้ายของเจ้าตัว ก่อนจะประกาศเลิกเล่นทีมชาติต่อไป